สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูนี่ต้นข่ามาตัดข่าทิ้ง ตัดต้นแก่มันทำความสะอาดต้นข่า ก็ข่าก่อนแอนต้นไหนที่มันตายเราก็จะมาตัดทิ้งนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะมาเป็นกำลังใจให้กันยืนยันตัวตนค่ะยืนยันตัวตนตอนเย็นนะคะ มาทักทายคุยกันมาทำความสะอาด ต้นข่าก็ข่า อันไหนที่มันแก่แล้วเราก็จะตัดออก ให้ต้นใหม่มันขึ้น มาทักทายยืนยันตัวตนสวัสดีค่ะยืนยันตัวตนกับ Facebook AI ค่ะนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆมือใหม่ มาทักทายคุยกันยืนยันตัวตนมีปฏิสัมพันธ์ด้วยกัน ไปคอมเมนต์เขาเขาก็มาคอมเมนต์เรา เห็นเฟซเพื่อนอย่าเลื่อนผ่านก็ไม่เคยเลื่อนผ่านนะคะตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ ให้กำลังใจกันทุกคนค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้สู้สู้กันต่อไป เป็นกำลังใจให้วันหนึ่งเขาคงจะดันเราเองใน AI เห็นใจเราเขาก็ดัน ตอนนี้เรายังไม่ทำได้สำเร็จ วันหนึ่งเราต้องสำเร็จสู้ไปด้วยกันมือใหม่ มือใหม่มือเก่า คนไหนที่ยังไม่สำเร็จก็สู้กันต่อไป เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เห็นเพื่อนไม่เลื่อนผ่านปฏิสัมพันธ์ก็สัมพันธ์ดีนะคะก็ไปเยี่ยมเพื่อน ไปแวะ ทักทายคุยกัน ตอบคอมเมนต์เขา ดูคอมเมนต์เขา จนดึกใช้เวลาดึก ใช้เวลากับงานอันนี้ มากเลยแหละ กว่าจะได้เงินเขาเนาะก็อยากได้กับเขามั่งเห็นคนอื่นเขาได้กันเราก็อยากได้ จะได้เงินตัวนั้นมาใช้จ่ายในครอบครัวมากินมาใช้ วันหนึ่งเราคงจะได้เนี่ย มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ สู้กันต่อไปนะคะเพื่อนๆ คนไหนที่ยังไม่ได้เนาะก็สู้กันต่อไป คนที่เขาสำเร็จแล้วเขาก็โอเค เขาก็มาส่งกำลังใจให้เราเขาก็ดี เราก็ต้องขยันขยันลงคลิป ขยันมีปฏิสัมพันธ์กับเขา มีโอกาสวันหนึ่งเราคงจะได้ถึงวันความฝัน อย่างเขามั่ง เราก็เป็นกำลังใจให้กัน มือใหม่ก็สู้กันต่อไป มีมานะ มีความอดทน คนเก่ายังอดทนเลย กว่าจะได้ประสบความสำเร็จเขาก็ต้องอดทน เหมือนอย่างเราเนี่ย เราก็ต้องอดทน ทนกันต่อไป วันหนึ่งเราก็ต้องทำสำเร็จ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆกันต่อไป เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ คนใหม่คนเก่าก็ วันนี้จะมาเนี่ยพามาตัดข่าต้นข่าต้นไหนที่มันแก่แล้วก็ตัดออก ทำความสะอาดให้มัน มันจะได้แทงหน่อใหม่ขึ้นมา คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย